นางสาววิไลวรรณ เกตทองมา เจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารโรงเรียนศรีสงครามวิทยา ปีการศึกษา 2566 สำหรับธนาคารของเรานะคะ ตั้งอยู่เยื้องโรงอาหารข้างร้านสหการโรงเรียนนะคะ ปีใหม่นี้ นักเรียนชั้นม.3 และม.6 ที่มีสถิติการฝากสูงสุด จะได้รับดอกเบี้ยธนาคารจากธนาคารของเรานะคะ
สำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะฝึกวินัยในการออมนะคะ สามารถนำเงินมาฝากที่ธนาคารได้ในช่วงเวลาว่างหรือพักเที่ยงค่ะ ซึ่งธนาคารจะเปิดทำการในวันพุธและวันศุกร์ค่ะ โดยมาหยิบเล่มบัญชีได้ที่ตู้ล็อกเกอร์ค่ะ และใบนำฝากพร้อมเงินได้เลยค่ะ โดยบัญชีของทุกคนจะอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาระหว่างปีการศึกษา อาจจะยังไม่มีบัญชีก็สามารถมาติดต่อเพื่อเปิดบัญชีได้เลยค่ะ
สำหรับคนที่อยากมาเรียนรู้ระบบงานธนาคารโรงเรียนเหมือนพี่ๆ ก็สามารถเลือกชุมนุมธนาคารโรงเรียนได้ในตอนเปิดเทอมใหม่นะคะ ชุมนุมเรามีกิจกรรมให้ทำตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดบัญชี การฝากถอนเงินภายในโรงเรียน น้องๆ จะได้ฝึกความเป็นระเบียบรายรับรายจ่ายของบัญชีตัวเอง เพื่อออมเงินทุกวันเพื่ออนาคตที่สดใสนะคะ
แถมมีคอร์สให้ร่วมอบรมในระบบ e-learning ผ่านเว็บไซต์ที่ใครๆก็สามารถเข้าสมัครได้ มีหลักสูตร เกี่ยวกับการวางแผนการเงินที่มากมาย
ฝากเงินกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย